วันนี้วีเป็นผู้แทนจากบริษัท NLPS ครับขออนุญาตมาแนะนำกลุ่มผ้าก๊อซ Sterile ครับเรามีสินค้านะครับพร้อมบริการจัดส่ง อันนี้เป็นผ้าก๊อซ Sterile นะครับขนาด 2x2 3x3 4x4 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตมาดูสินค้าตัวแรกกันก่อนเลยครับตัวนี้เป็นสินค้าผ้าก๊อซ Sterile นะครับ 2x2 ครับจำนวน 25 ซอง 1 ห่อจะมี 125 ชิ้นนะครับ อันนี้ดูใกล้ๆได้เลยนะครับสินค้าเราพร้อมจัดส่งนะครับเป็นผ้าก๊อซ Sterile ตัวนี้ ใช้ในกรณีเช็ดแผลทำแผลศัลยกรรมได้ตัวนี้สะอาดมากครับผ้าก๊อซ Sterile แล้วก็มาดู อีกไซส์หนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น 3x3 ครับผ้าก๊อซบรรจุ 5 ชิ้นนะครับต่อซองจำนวน 25 ซองด้านในนะครับดูสินค้าก่อนนะครับ เป็นผ้าก๊อซ Sterile เช่นกันครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ผ้าก๊อซ Sterile ขนาด 4x4 จำนวน 25 ซอง 125 ชิ้นครับ ด้านในครับเป็นผ้าก๊อซ Sterile เป็นแบบนี้นะครับ ใช้เช็ดทำแผลทำความสะอาดได้เลยนะครับตัวนี้ปราศจากเชื้อ ใช้งานง่ายครับเป็นแบรนด์ของทางบริษัท NLPS ด้วยครับเราก็ สินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เซตทำแผลนะครับ ด้านในนะครับจะประกอบด้วย สำลีก้อนนะครับ8ก้อนนะครับแล้วก็จะมีเป็น ฝาคีบสำลีพลาสติกอีก1ชิ้นแล้วก็เป็นผ้าก๊อซนะครับ 3x3 3 ชิ้นแล้วก็จะเป็นถาด ครับถาดเซตทำความสะอาดตัวนี้อีกหนึ่งครับแล้วก็ของเรานะครับเป็น Sterile ทั้งหมดนะครับฆ่าเชื้อแล้วตัวนี้ใช้งานง่ายครับตัวนี้ดูใกล้ๆได้เลยนะครับสินค้านะครับ ครับ วีขออนุญาตฝากสินค้าทั้งหมดด้วยครับ ให้ลูกค้าพิจารณาด้วยนะครับเรามีสินค้าพร้อมส่งพร้อมให้บริการนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับเรามีสินค้าผ้าก๊อซ แล้วก็มีอุปกรณ์เซ็ตทำแผล ถ้าทางลูกค้าสนใจสินค้าสามารถทักหาทางบริษัท NLPS ได้นะครับเรามี LINE แอดนะครับ @nlps แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่ออีกครับเราจะมีเป็น เว็บไซต์ www นะครับ nlps.co.th ครับฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับติดตาม ชมนะครับ EP หน้าจะมีสินค้าตัวไหนนะครับมาเสนออีกฝากช่วยเชียร์นะครับแล้วก็ ช่วยแนะนำหรือว่าช่วยสั่งซื้อกับทางบริษัทเยอะๆกันเลยนะครับขอบพระคุณครับ